สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อ พบพ้อกันกับช่องบ่าวกีคือเก่าเด้อพี่น้อง มามื้อนี้เสียงเปลี่ยน บ่ค่อยสบายพี่น้องเป็นหวัดเจ็บคอแห้ง แต่ว่า บ่ทันได้กวดพี่น้องเจ็บคอมื้อวานนี่เจ็บคอแล้วก็แน่นหน้าเอิกแห้ง เจ็บคอแล้วก็แน่นหน้าเอิก แน่นขึ้นมาเนาะแต่ว่ามื้อนี้อาการดีขึ้นแน่น้อยหนึ่งมื้อวานนี่ อ่าเว้าเกือบบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย มาบ่าวกีมาอัปเดตเฮือนอีกเทื่อหนึ่ง บ่บ่ฟ้าวเว้าเรื่องโควิดเอาพี่น้อง <laughs> อัปเดตเฮือนอีก ตอนนี้เป็นสี ลงสีเลยเด้อพี่น้อง ลงสีเฮือนแล้วเป็นสีสีแท้เนาะตัวนี้เนาะ นี่เป็นสีแท้ของเฮือนเลยตัวนี้ กำลังทาเมื่อเสาร์นี่พี่น้องก็มาอัปเดตช่วงค่ำ ช่วงบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงเนาะตอนนี้ อ่ายังแต่ทั้งขอบมันเด้อพี่น้องยังทั้งขอบทั้งบัว แถวถึงแถวยังบ่ทันได้เก็บเนาะ ส่วนว่าเป็นขอบบัว หน้าต่างนี่ก็สิเป็น เป็นสีขาวคือเก่าพี่น้อง สีนี่เป็นจะได้พี่น้องงามอยู่บ่ เลือกเองเนาะ เลือกสีเอง นี่แม่นด้านนอกแล้วพี่น้องแต่ว่าด้านในนี่ยังบ่ทันสำเร็จเทื่อเนาะ เสาเสาแม่นติดกระเบื้องเด้อพี่น้องบ่ได้ปาแนวนี้เนาะเบิ่งในกล่องคืองามอยู่แต่ว่าเบิ่งตัวจริงเนี่ยมันมันมันบ่งาม ต้องได้ติดกระโดกระเบื้องใส่คือจังซี่เนาะนี่กำลังติดแล้วเสาหนึ่ง กำลังสำเร็จแล้วเสาหนึ่ง ตัวนี้สีภายนอก เดี๋ยวพายางเข้าเบิ่งในเรือน นี่สีมือสร้างเพดานเฮา สวยงามอีดีเด้อสร้างเด้อ สีมือนี่ เพดานสำเร็จ ยังแต่เดินเดินหลอกไฟแล้วก็สายไฟ แล้วก็กระเบื้องพื้น สำเร็จแล้วเด้อพี่น้องลืมบอกเนาะ กระโด ปูกระเบื้องกระโดนี่สำเร็จแล้วเสร็จสิ้น เบิกจ่ายเงินไปเรียบร้อย ยังแต่สีด้านในเราบ่ทันได้ทา เดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องหนึ่งที่ทาแล้ว สบายด
สบายดีี สบายดีลูก สบายดีเด้ สบายดี
สิบอกได้เป็นบัตร
ยุงมดกัดเนี่ยพาลูกไปมดกัดมันเต็มคอ
ฮะ ใส่
พูน เต็มอยู่ในคอพูน
โอ้หมดกัด
พากันงมป่าแล้วก็ปลากับกัดกัน
แล้วเขามาเบิ่งห้องนี้พี่น้องที่ อ่าบอกกี้ทาสีลงสีสำเร็จนี่เป็นสีภายใน เป็นสีครีม ห้องนี้สำเร็จไปห้องหนึ่งพี่น้องเก็บทุกอย่าง ยังแต่ อ่าสีของหน้าต่าง ที่เป็นลงสีใหม่เนาะ สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเป็นสีครีม หลอดไฟ หลอดไฟก็สำเร็จติดหลอดไฟเรียบร้อย แต่ว่าไฟยังบ่ทันเดินเข้ายังเปิดบ่ทันได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝาเพดาน นี่เป็นสีภายในห้องสีด้านในเรือน พาเบิ่งรอบๆเรือนเลยเนาะ มาใส่
อาบน้ำสวัสดีพี่น้อง
เมื่อกี้ถ้าอ่าเก็บสี เกือบจากว่า ด้านนอกนี่สำเร็จแล้วพี่น้องเหลือแต่ขอบ เหลือแต่ขอบเนาะขอบลุ่มขอบเทิง เก็บยังบ่ทันละเอียด ทาเองเด้อพี่น้องเด้อ มันก็ละเอียดอยู่ดอกเพราะว่าเราก็คอย ค่อยๆไปนี่ยังสีสิเนาะต้องได้เก็บใหม่พี่น้อง เบิ่งด้านข้าง ไก่จะสำเร็จแล้วพี่น้องลงสีแล้วเนี่ยก็ สำเร็จไปขั้นหนึ่งเนาะลงสีแล้ว ที่เหลือก็มืองามยามดี มืองามยามดีมือสิขึ้นเรือนใหม่พี่น้อง แต่ร้านนี้ยังบ่ทันได้มีลงมือ ของเก่า ปาไปก่อนด้านเรือนครัว กับร้านหน้าเบิ่งก่อนว่าเราจะเฮ็ดหรือบ่ ลบไป ลบข้ามไป ห้องนี้กำลังทาได้เครื่องเดียว กำลังทารอบเดียวรอบแรกพี่น้อง สีเป็นสีครีมเนาะ
ยังคัดคัดอยู่นะ แตกแล้ว แตกแล้วเนาะ
บ่สบาย อากาศเปลี่ยน
หมอ หมอสิแล้วล่ะพี่น้อง หมอสิแล้วแล้วก็มีแห้ง ทำไมคือทางกระโลก
ฮะ
เจ้าลิงทาสี เจ้าเดชา นี่ก็ขอบหมูมาใส่ขอบ
หลอกไฟใส่แล้วพี่น้องยังตลอกหน่อย นี่เป็นรูปทรงของหลอกไฟ เป็นหูปอิหยัง
เรียบร้อยแล้วบอกอะไร
เป็นกระผิน กระผินยนต์กระผินเครื่องบิน
ฮะ
เป็นหูปกระผินเครื่องเครื่องบินนี่ เฮลิคอปเตอร์
อย่างก็แก้วกันว่าน้ำเย็น อืม
เสาด้านนอกพี่น้อง กำลังสำเร็จไปสองเสา ตอนนี้กำลังเก็บสีอยู่เนาะ เก็บตามขอบตามหยังพี่น้อง เบาก็สิลำบากแน่ เสียงแหบไปเบิดละพี่น้องเอ้ย ไก่เข้ามาแล้วไก่สำเร็จแล้วพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่ง ตะเวนไก่จะตก ภูพี่น้อง บ้านบ้านหน้าทางเลย เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งรอบๆบ้านเนาะ บรรยากาศตอนแลงพี่น้อง ตัวนี้เป็นข้างบ้าน ดินเขาเจ้าสิสูงกว่าว่าดินบ่กี่น้อยหนึ่ง ตัวนี้เป็นข้างบ้านพี่น้อง
ใช่เป็นสีตะหมูก็งาม
แม่นบ่
สีแบบไม่สีตะหมูนะ เป็นดำๆนะ
สีสับเนาะ สีตับหมู เนาะพี่น้องอัปเดตให้เบิ่งเพียงส่ำนี้เด้อ คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนคือเก่าพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้า อัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะ ก็คาดว่า มื้ออื่นเสาร์น่าจะสำเร็จ เบิกเงินสร้างไปกันเลยแล้วก็ต่อไปก็เป็นบันไดพี่น้องบันไดหน้าบ้านเนาะ เอาพี่น้องลาไปก่อนเด้อไว้พ้อกันคลิปหน้า พี่น้องกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี